ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel แบร์ฮัก
แหม
แทบจะไม่ได้ยินเสียงตัวเองเลยเสียงข้างนอกดังมาก ก็วันนี้เราจะมาพาซานมาพบประสบการณ์ใหม่ๆนะครับ
ทำไมต้องพาฉันแกพาตัวเองได้ไหม
ไม่จำเป็นคือผมไม่ต้องการมีประสบการณ์อะไรใหม่ๆแล้วผมผ่านโลกมาเยอะเดี๋ยววันนี้เราจะให้กำลังใจซาน
เฮ้ยที่เยอรมันเคยไปดูแล้ว เออเคยดูแล้ว
นั่งได้แน่นอน 1,000,000% ไม่กรี๊ด
มาดูเฉยๆได้ไหม
วันนี้เรานัดแบบว่านัก drift มือหนึ่งของเมืองไทยมาด้วยก็มีช่อง YouTube ด้วยก็คือน้องคริสตี้นะครับแล้วก็เขาบอกว่าเราเนี่ยเป็นผู้โชคดีได้ลองรถใหม่ของเขานะครับ
เมื่อกี้ก่อนหน้านี้ถามคริสตี้ว่าเกิดอุบัติเหตุไหมอ๋อเคยครับรถลอยเท่าไหร่ลอย2 เมตร
ลอย2 เมตรแกสูงเท่าไหร่นะ
159
ขนาดนี้เลยนะ
เออ
เชี่ยแม่งโคตรโคตรลอย
แล้วอีกทีนึงอ่ะเคยเกิดอุบัติเหตุอะไรอ๋อไฟไหม้รถ
รอดมาได้ไงวะ
ไม่รู้
ไปทักทายคิตตี้กันก่อนคิตตี้สวัสดีครับอ่ะให้แนะนำตัวเองหน่อย
สวัสดีค่ะ คริสตี้นะคะ ค่ะ จบเป็นอะไรใช่ไหมคะ
เป็นไรฮะ
วันนี้สบายดีค่ะล้อเล่น โอเคเป็นนักดริฟต์ค่ะ
เอาแล้ว โอ้โหอย่างเท่ครับ
วันนี้จะมาพาพี่ซานกับพี่การไปนั่งรถดริฟต์นะคะ ทุกคนฝากแฟนๆ Bearhug เป็นกำลังใจให้พี่ๆด้วย แล้วก็อย่าว่าคริสตี้นะ
อย่าว่าคริสตี้นะ
วันนี้มานี่แบบเก่งเลยค่ะ
เดี๋ยวทำไมต้องเป็นกำลังใจให้พวกพี่ๆวะ
แปลว่าวันนี้
จะหนักมาก
จะหนักมาก
อันนี้เราอยู่อย่างนี้เราหูเราปกติไหมฮะ
ก็พูดอะไรนะคะ
ไม่เสียงมันดังๆอย่างนี้เราต้องใส่อะไรอุดหูไหม
คืออ๋อไม่ค่ะไม่ค่ะ จริงๆ พอใส่หมวกกันน็อกเนี่ยมันก็คือ save เสียงไปได้แบบเยอะมากๆ อย่างข้างนอกดังแบบเนี้ยแต่ข้างในเนี่ยแทบไม่ได้ยินเลยนะคะ ที่ไม่ได้ยินอาจจะเป็นเพราะว่าเราโฟกัสกับการขับมากกว่าด้วยอย่างเงี้ย
อ๋อ
ค่ะ คันนี้ค่ะเป็นแบบทำมาเพื่อเซตในการแข่งขันนะคะ หรือในการ drift แบบ เต็ม 100%เลยนะคะ จะมีรถที่แบบต่ำเพื่อที่แบบว่าเวลาแรง drift มาเนี่ยลมมันจะได้ไม่แบบตีเข้าใต้ท้องมันก็จะทำให้เหมือนว่าทิศทางในการ
อ่า
drift การ control รถเนี่ยมันก็จะง่ายขึ้น
เอาแล้วอย่างนี้เราขับในหมู่บ้านเราเจอลูกกระดกอย่างนี้เราจะทำไงฮะ
เราก็ต้องแบบเลื้อยขึ้นเลยทีเดียวค่ะเลื้อยขึ้นคือปกติเราจะขึ้นตรงๆใช่ไหมคะแต่ว่าเราก็จะต้องแบบเหมือนไป
อ่า
ข้างๆค่อยๆลงไปอย่างในรถแข่งอ่ะคือจะปลอดภัยมากๆเพราะว่าจะมีในส่วนของเหล็กตรงนี้นะคะอาจจะเป็นเขาเรียกว่า
หุย
roll bar เป็นการกระแทก ในเวลาที่เรามีอุบัติเหตุเกิดขึ้นชนกันเฉี่ยวกันหรือว่าชนกำแพงสมมุตินะคะก็คือเราจะปลอดภัยมากเพราะว่ามันจะกระแทกเหล็กนอกจากเหล็กปุ๊บเนี่ยเราก็จะมีในส่วนของ belt
ดูดีข้างในมันไม่มีอะไรเลยอะ
อันนี้เอาของที่
ครับ
ไม่จำเป็นเนี่ยออกเพื่อที่ทำให้รถเนี่ยมีน้ำหนักที่เบาด้วย
แอร์ก็ไม่มีเหรอ
แอร์คันนี้ก็ไม่มีค่ะ ยังไม่ได้ต่อหรือเปล่า
อันนี้ไม่ใช่กระจกปะ
ใช่ค่ะอันนี้จะเป็นแบบ
อุ้ย เออว่า
อะคริลิกอะค่ะ
เหมือนไอ้นี่เลยกระจกกันโควิดอะตามที่ร้านชานมผมใช้เหมือนกัน
ใช่ ตัวเดียวกันหรือเปล่าน่าจะใช่
ตัวเดียวกัน หุย
ค่ะ
ไม่ใช่กระจก
หนึ่งก็คือเบาขึ้นด้วยแล้วสองคืออย่างที่บอกถ้ากระแทกอะไรขึ้นมาก็จะไม่แตก ค่ะ
ดูดิเหมือนไอ้นี่เลยเว้ยในหนังอะ
คือไม่เหลืออะไรแล้วนะข้างใน
อย่างน้อยติดแอร์ให้ก็ยังดีนะเอาเป็นว่าเราไม่ต้องไปกดเปิดดูแล้วกันเนาะ
แค่เข้ายังลำบากเลยนะ
มีท่าเข้าไปนั่งพี่การลองไหม
ก่อนอยากเก็บ insert ในรถ เข้าไปถ่ายให้หน่อย
มันติดพุงอ่ะพี่การ
เฮ้ยไม่เป็นไรหรอกรถเขาแต่งมา
โอ้ เขาต้องหยอดตูดเข้าไปก่อน
หย่อนไปก็ติด roll bar แล้วนะ
เออมุดหัวไปเปล่า อือหือ อือ อือหือ อือหือ
บอกแล้วอย่ากินหมูกระทะก่อนมาถ่าย
อุ้ยอันนี้เขาเรียกได้ว่าใช้บิดพวงมาลัยได้เลย
ใช้เข่าขับนะครับเนี่ย
กลายเป็นที่นั่งเด็กเลยอะคาซีทอะ
อันนี้คือถ้าไม่ต้องมีแอร์แบ็กที่พวงมาลัยก็คือมันอยู่ที่ผมอยู่แล้วมัน
ชนทีก็คือ safe นี่ไง เคยเห็นในหนังป่ะเหมือนในปุ่มปล่อยขีปนาวุธอะ
ใช่
ที่มันต้องเปิดไอ้สีแดงๆก่อนอะ
แล้วเปิดครบทุกอันก็คือกดนี่ผมว่าสองอันนี้แหละ
อย่าเลยเดี๋ยวของเขาเจ๊ง
อย่าเลยดีกว่า
ไม่
อ่ะออกมาออกมา
นี่ดีกว่าเข้าไม่เท่าไหร่ ไอตอนออกนี่แหละ
อ่ะ โอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้ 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 โอ้ยโอ้ยโอ้ย ผมเตรียมกล้องไว้รอบรถแล้วครับให้คนได้เห็นภาพสวยๆนะจะได้รู้ว่ามันสนุกขนาดไหน
ใส่ไง
ใส่เข้าไป
อุ้ยเมื่อกี้คิตตี้เขากดปุ่มเดียวแล้วเขาหลุดหมดทั้งตัวเลยอะ
คิตตี้จะเอาเราลงไปด้วยใช่ไหมถ้ามันเกิดอะไรขึ้น
อ๋อ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวจะอยู่ตรงนี้คนเดียว
ไม่เขาต้องเอาตัวเขารอดก่อนเขาตัวเขามีมูลค่าซันเอาแล้วแค่รัดเข็มขัดก็มีประเด็นแล้ว
เฮ้ยคิดที่จะมาใจเย็นๆใช่ค่ะเพราะว่าอันนี้ปลอดภัยแล้วเพราะว่ายังไงมันจะล็อกที่ไว้อย่างนี้
เออ
อ่า
ไม่ให้กระเด้งออกมาเหมือนเล่นรถไฟเหาะอ่ะมีรถตามมา
คิตตี้ใจเย็นๆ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 
เดี๋ยว
เบาๆแล้วใช่ไหมเบาๆโอเค อ๋อยังไม่เริ่มใช่ไหม
ยังค่ะเดี๋ยวจะเริ่มละ
เบาๆน้องเอาเบาๆเบา
พี่ชานพาที่ตื่นเต้นไปด้วยเลยเนี่ย
ๆอ๋อเหรอ
เอานะคะ
โอ้ โห เหมือนเครื่องบินเจ็ตเลยอะ <laughs> เมื่อกี้เห็นปากซาน่ามาไกลๆเลย
เอาใหม่เอาไหม
เฮ้ยในนั้นคือมันนานมาก
ชอบไหมฮะ
ไม่ชอบ
เฮ้ยมีคันมา โอ้หัวโขกเลย
เฮ้ยจะกินน้ำมันคันเนี้ยเนี่ย
โอ้โห อุ้ยหมูกระทะหมูกระทะ เป็นยังไงบ้างเล่าให้กล้องฟังหน่อย
วิ่ง วิ่ง
เป็นยังไง
คือรู้ว่าถ้าพูดอะไรกับคิตตี้ก็ไม่มีประโยชน์อะพอแล้วอยู่แล้ว ไม่คือไม่พูดอะไรเลยเหมือนอยู่บนรถไฟเหาะเครื่องเล่นเกาหลีอะที่วันนั้นเหมือนในนรกอะตอนนี้ไม่รู้เรื่อง
ไม่ค่ะเงียบไปเลยอ่ะค่ะ
ดับไปแล้ว เงียบไปเลย
คือแบบว่าเหมือนมาคนเดียวเลยอ่ะเมื่อกี้
เมื่อกี้เงียบจริงคือพูดไม่ออก
ทำไมเก่งจังเลย
ไม่ไหวจริง
เดี๋ยวตอนนี้คือ FC ไม่ได้กดกิซี่ใช่ไหม
ไม่ไหว
โกรธมากโกรธมาก
ต้องลองอยากให้ทุกคนได้ลองร้อนเลย
นี่ มือสั่นจริงๆเลยครับ
อืม
มือดูสั่นมากอะ
อุ้ยซีดเลยอะ
อุ้ยเอออุ้ยชายไหวปะเนี่ย
ไหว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 
ตาลอย <laughs> ไหวไหว
ตาลอยตอนนี้พูดไม่ออกตึงตึงหมด
พักมือหนึ่งที
เฮ้ยหน้าคุณยังมีความสุขอยู่เลยอะการพี่การทำไมโอเคอะโอเคอะ
ฮะ อะไรนะ
<laughs> ยังมีความรู้สึกอยู่ว่าโอ้ยเหงื่อแตกเต็มเลยไหวไหมคะ
อะไรนะ
ไหวไหม
ไว้
<laughs> ไหว
มันจริง
ขาอ่อน
ขาอ่อน ขาอ่อน
ขอบคุณครับ
ทำไมมือเย็นอ่ะพี่กาย
<laughs> เย็นเฉียบเลยอะ
เป็นไงคะ
รู้สึกว่าเป็นคนละคน รู้สึกเหมือน อย่างเงี้ย <laughs> ใครก็ไม่รู้อ่ะ กลัวมาก
มีคนพูดอย่างนี้บ่อยมากเลยบอกว่าพอขับรถแล้วหน้า
เออ
แบบเหมือนไม่ใช่คนที่คุยด้วยกันอยู่แบบเมื่อกี้
เออ
เหมือนคนละคน
ทำไมมันน่ากลัวเลยอะคะ
เรา เออเหมือนเราทรงเจ้าหรือเราอะไร
ลอง
ทรงเจ้า
อย่างเงี้ยป่ะ
เรียกว่ามีสมาธิเออ
ใช่ใช่ใช่
โฟกัสเนี่ยโฟกัสค่ะ
เออแต่ปุ่มมันเยอะจริงนะทั้งปุ่มทั้งขาทั้งอะไรแบบ
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ใช่ค่ะ
กรีดป่ะ
มีร้องอะไรสักอย่างหนึ่งพี่การพูดว่าอะไรนะ
<laughs> พูดว่าอะไรนะ
ไม่รู้ โอเคให้คิตตี้ฝากถึงน้องๆคนรุ่นใหม่ที่อยากจะมีอาชีพ
ค่ะ
drift รถหรือทำงานอดิเรก
ค่ะ
เป็นการ drift รถครับพี่ไปละ
โอ้ยก็ฝากถึงน้องๆนะคะสำหรับคนที่สนใจแล้วกันนะคะก็ไม่อยากให้ไปลองกันเองบนท้องถนนเนาะหรือว่าแบบแอบคุณพ่อคุณแม่ทำอันนี้คือไม่แนะนำเลยนะคะให้เข้ามาหาดีกว่าเข้ามาดูที่สนามหรือว่ามาถามคิตตี้ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะบางคนเห็นแล้วแบบเฮ้ยอยากลองทำหรือว่า
เอ้ย อืม อ่า เออเออ
บางคนขับรถได้แล้วแล้วก็เฮ้ยลองทำดีกว่ามันเท่อย่างเงี้ยอยากจะบอกว่ามันผ่านการฝึกฝนแล้วฝึกฝนอีกอย่าทำโดยที่ไม่มีผู้เชี่ยวชาญอยู่นะคะแล้วก็ถ้าสนใจจริงๆค่ะก็ทักเข้ามาดูก็ได้พี่ๆนักแข่งรวมถึงคิตตี้ก็ยินดีให้คำแนะนำอยู่แล้ว
อ่า ใครอยากรู้อะไรก็ทักไปใน channel ได้เลยเนาะ
ใน channel ของคิตตี้ได้เลยค่ะที่ Christy Louis Channel ค่ะ
ขนาดคริสตี้เก่งขนาดเนี้ยยังมีคนคอยดูห่างๆอย่างห่วงๆตั้ง 2 คน3
ใช่
คนเนาะ
ใช่ค่ะ
อืมค่ะ
ดังนั้นก็ฝากไว้
อืม
เล่นได้ค่ะสนุกได้แต่ว่าต้องถูกวิธีด้วยค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายเอาไปเดินไปคิวเอาไปบ๊ายบาย
ผิดคิวผิดคิว บ๊ายบา ย